สวัสดีค่ะ ร้านโกแบงค์แซ่บอิสานจังหวัดภูเก็ตค่ะ ที่เห็นคือเจ้าของร้านโกแบงค์ค่ะ วันนี้เรามาทอดไก่โรงทาน ที่วัดเจริญสมณกิจ จังหวัดภูเก็ตค่ะ
ยืนแจกกันก็ได้เดินแจกเลยจะได้ไม่ต้องต่ออัดกัน เดี๋ยวเอาไก่มาเยอะเดินแจกแจกแจกเลย
ข้างหลังคือ ก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ยืนแถวอัดกัน เดี๋ยวจะ
สวัสดีค่ะพี่ยอด พี่ยอดนี่จะเป็นโรงทานจะเป็นงานบุญ จะมาทุกงาน ถ้าพี่ยอดสามารถมาได้แล้วก็ทำได้พี่ยอดมาให้ตลอด ขอบคุณมากนะคะ และโรงทานไก่ทอดของเราก็ได้ผู้สนับสนุนหลัก คือพี่ยอดนะคะสำหรับรอบนี้แล้วก็กัลยาณมิตรทุก ๆ ท่านบริจาคมาคนละเล็กละน้อย แต่พี่ยอดทั้งก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ไก่ทอดด้วยค่ะ ก๋วยเตี๋ยวอร่อย
หลาน
เปิดผ้าเลยค่ะ
ไก่
เปิดผ้าเลยเปิดผ้าเลยค่ะ
ตกชุดนี้น่าจะหมดแล้วไก่ เดี๋ยวเตรียมของถวายพระแล้ว
โอเค
เหลือไก่อีกกระมังนี่นะ เดี๋ยวของถวายพระไปทิ้ง
นี่ค่ะ ไม่ทันนะคะ ไม่ทัน สังเกตว่าจะต้องแถวยาวค่ะ ส้มตำนี้ก็มาทุกรอบนะคะ มาทุกงาน สวัสดีค่ะ ปากไม่แดงไม่มีแรงตามส้มตำค่ะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวนี้มันหมดแรงแล้ว
หมดแรงแล้ว <laughs> ขอบคุณนะคะ
มันหมดแรงแล้วค่ะ เราก็สู้ๆนะ
จ้ะพี่เขาจะมาทุกรอบทุกงาน
จ้า
สายบุญของแท้ค่ะ
โอ้ยหาอะไรมา
นี่ค่ะ ไก่ทอดของเราจะทอดไม่ค่อยทันนะคะ ลูกค้าเยอะมาก ขอบุญกุศลนี้ถึงกัลยาณมิตรทุกๆท่านที่ร่วมทำบุญลงทานมานะคะ
รู้สึกมันแข็งเกินไป
ขอทุกท่านอนุโมทนาสาธุบุญกับพวกเราด้วยนะคะ นี่ค่ะ